สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะ ที่ติดตาม Mayu เจ็ดเก้าเก้า นะคะทำนายทายทัก ตอนนี้เราก็จะมาดูดวงชะตาพื้นฐานดวงของ ปีมะเมียวันศุกร์ หรือปีม้าวันศุกร์เนี่ย นะเจาะ เฉพาะวันศุกร์นะคะ ส่วนวันอื่นๆก็ทำให้แล้วนะคะ ไปดูได้ หรือใครหาไม่เจอก็ถามมานะคะ ทีนี้เราจะมาดูเฉพาะวันศุกร์ ส่วนการทำนายดวงชะตาแบบ สิบสอง ราศี หรือ สิบสอง นักษัตรนะคะ แล้วก็รวมทั้งคนทั้ง เจ็ด วันก็ดูให้แล้ว นะ ใครอยากดูดวงช่วงไหนก็บอกได้นะ เดี๋ยวฝากลิงก์ให้ นะคะ สำหรับท่านสมาชิกชิกใหม่ที่ไม่ทราบนะคะ ทีนี้เรามาดูซิว่ามาวันศุกร์นี่เป็นอย่างไรบ้าง พื้นดวงพื้นชะตา นะคะ ก็อย่างที่บอกแล้วนะ ชาวมะเมียวันพฤหัส เอ้ย ชาวมะเมียเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม เขาจะมีคนที่มีเสน่ห์มาก นะ แล้วก็ มีดวงอุปถัมภ์ ผู้ใหญ่ให้ความรักความเมตตานะคะ ผู้ชายเนี่ยค่อนข้างจะมีความคิดความอ่านอยากทำโน่นทำนี่มีความคิดเพ้อฝันโน่นนี่นั่น แต่ผู้หญิงนี่จะระเบียบเรียบร้อย นะคะ นะคะ แต่ก็มีความอ่อนอ่อนไหวอยู่บ้าง แต่สำหรับม้าวันศุกร์เนี่ยเขาจะต่างกันนะ ม้าวันศุกร์เนี่ยเขาบอกว่านะตามตำราโหราศาสตร์หรือพรหมชาติเนี่ย วันศุกร์เนี่ยจะเป็นม้ากำพร้าว่างั้นนะ จะมีลักษณะแบบคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ย โอ้โห รูปร่างจะสวย เป็นคนที่หน้าตาดี หุ่นก็ดี ผิวพรรณก็ดี นะคะ ออกมาทางขาวเหลืองด้วยซ้ำไป เป็นคนที่พูดจาดี พูด พูด พูดจาไพเราะ พูดเนี่ย โอ้โห คนหลงเสน่ห์เลยนะ มาเลยทำให้เหมือนกับเป็นคนเจ้าชู้นะ ไม่เหมือนละเจ้าชู้เลยแหละนะ บอกได้เลย มีวาทศิลป์ พูดไปในคนพอใจมาก นะ คำพูดนี่เป็นประโยชน์มากสำหรับ ปีมะเมียวันศุกร์เนี่ย โดยเฉพาะเพศตรงกันข้ามเนี่ย นะ ทำให้เพศตรงกันข้ามนี่สนใจอย่างมาก มักจะมีคู่ครองหลายคนนะ บอกได้เลย <laughs> คน อ่า ม้าวันศุกร์เนี่ย <coughs> บางทีปิดบังปกปิด อ่า ซ่อนเร้นความรัก เพราะว่าสับหลีกไม่ทัน อ่า เนี่ยบางท่านนะคะ อืม แต่ว่าก็มีความรับผิดชอบกับครอบครัวอยู่ นะ ชีวิตครอบครัวก็ อยู่ได้นะ เพราะว่ามีความรับผิดชอบ นะ ยังบริหารครอบครัวไม่ยุ่งยากนัก เพราะว่าเขาเป็นคนที่ เอ่อ วางแผน <laughs> วางแผน ปกติเป็นคนที่ใจร้อนนะ ปีม้าวันศุกร์เนี่ย เป็น เป็นคนที่ใจร้อน บางทีทำอะไรให้มันเสร็จเร็วๆเนี่ย นะ เกลียดมากเลยกับการประจบสอพอบอกได้เลยคนวันศุกร์เนี่ย ไม่ชอบนะ ไม่ชอบการประจบบางคนคิดว่าเขาหยิ่งหยิ่ง แต่เขาไม่ชอบเป็นชีวิตจิตใจเลยแหละ อย่ามาประจบฉัน เขาชอบฝีมือมากกว่า การแสดงความสามารถมากกว่า นั่นแหละคือคือคุณค่าของมนุษย์เขาว่างั้นนะคนวันศุกร์จะมองอย่างนั้น นะบางครั้งก็ถูกมองว่าเป็นคนที่หยิ่งยโสไม่ชอบประจบสอพอ นะ เอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ด้วยไม่แน่จริงฉันไม่โชว์ฝีมือประมาณนั้นนะ คนมาเมียวันศุกร์ อย่างที่บอกอะไม่ชอบการประจบประแจง ผู้ใหญ่ช่วงแรกๆจะไม่เข้าใจพอศึกษานิสัยใจคอไปก็จะรู้สึกว่าชอบคน มาเมียวันศุกร์เนี่ย เพราะว่าเขา จะเป็นออย่างไรก็ตามจะมีดวงอุปถัมภ์อยู่ นะหน้าที่การงานจะสูงขึ้นประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะ บางทีก็มีเรื่องยุ่งยากเข้ามาแต่ก็สามารถแก้ไขปัญหาได้นะ มันจะเสียอย่างเดียวว่าความใจร้อนนี่แหละ นะคะเพราะมันเป็นธาตุไฟด้วยวันศุกร์เนี่ย บางทีคิดคิดการน่ะคิดเกินตัวเพราะนั้นค่อยเป็นค่อยไปนะคะชาววันศุกร์เนี่ย มาวันศุกร์เนี่ยบางทียังไม่ดูว่าตัวเองพร้อมมากน้อยแค่ไหนชอบแบบจัดการเลย มันก็เกิดการปัญหาผิดพลาดได้เพราะนั้นต้องค่อยเป็นค่อยฟังเอ่อค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็ฟังผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยส่วนหนึ่งนะ บางทีความเก่งของเราก็พลาดได้นะคะมาวันศุกร์เนี่ย แต่เกณฑ์ดวงชะตาอยู่ในขั้นที่ไปได้เรื่อยๆนะการปานกลางว่างั้นเถอะ ในช่วงเล็กๆนี่อาจจะมีปัญหาสุขภาพบ้างนะคะหรือมีโอกาสหรือโยกย้ายที่อยู่อาศัยหรือมีการเดินทางไปอยู่ที่อื่นประมาณนั้น อ่าแล้วก็มีเกณฑ์ชะตา ที่สูญเสียคนรักอ่าของรักอ่าในช่วงที่ก่อนจะถึงยี่สิบเนี่ยหรือมีอุปสรรคปัญหา ที่ตัวเองไม่คาดคิดมาก่อนหรือมีเรื่องต้องเสียเงินเสียทองด้วยช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าประมาทนะคะ อ่ามันอาจจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับพลาดเป็นคดีความได้ในเรื่องของความรักรักใคร่ๆในช่วงแบบ วัยรุ่นนี่นะวัยรุ่นตอนตอนตอนปลายเนี่ยยี่สิบกว่าๆเนี่ยนะต้องระมัดระวัง นะคะ แล้วก็มีความคิดความอ่านทำกิจการการงานเนี่ยดีนะคะ ไอ้ช่วงที่จะเบญจเพสเนี่ยนะ ระมัดระวังไว้ให้ดีนะคะชาววันศุกร์เออ วันศุกร์ปีม้าเนี่ยนะ มันเป็นเรื่องที่ต้อง เข้าสู่วันวัยเบญจเพสยี่สิบห้าหรือบางท่านอาจจะบวกลบนะ เพราะฉะนั้นหมั่นทำบุญทำสังฆทานแล้วแต่ความเชื่อนะคะอันนี้ ทำไปแล้วสบายใจทำไปเถอะนะคะ การไปปล่อยปล่อยสัตว์ใหญ่การที่ไปปล่อยสัตว์ใหญ่เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อสัตว์ใหญ่ๆแล้วก็ไปปล่อยแต่ถ้าทำได้ก็เป็นสิ่งที่ดี นะคะเอาไปถวายวัดหรือไปถวายอะไรก็ตามเป็นการทำบุญเนี่ย บางท่านถ้าไม่มีกำลังถึงนั่นเราก็แบบไปร่วมทำนะ เวลาเขามีการทำบุญปล่อยวัวปล่อยควายอะไรเงี้ยปล่อยสัตว์ใหญ่ นะมันจะได้บุญบุญบารมีเรามันจะผ่อนคลายเรื่องหนักๆมันจะเบาลง อันนี้เป็นความเชื่อนะเป็นเรื่องของการสะเดาะเคราะห์อย่างหนึ่ง นะเพราะฉะนั้นช่วงนี้อย่าประมาทกันแล้วกันช่วงบวกลบเป็นเจเพศเนี่ย นะมันอาจจะเกิดขึ้นบวกหรือลบก็ได้นะแล้วก็ปัญหาสุขภาพส่วนหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นก็จะเริ่มดีขึ้นก่อนที่จะขึ้นสามสิบเนี่ยมันจะดีขึ้นชีวิตการทำงานกิจการเริ่มดีขึ้นนะ ดวงกำลังขึ้นน่ะช่วงสามสิบกว่าๆนี่ดวงดีมากการงานประสบความสำเร็จ นะประกอบการลงทุนกิจการ หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้า การเงินก็ดีโชคลาภเงินทองเข้ามานะคะ มีรายได้เป็นกอบเป็นกำนะคะ แล้วช่วงที่ดีที่สุดช่วงหนึ่งก็คือช่วงสามสิบหกก่อนสี่สิบเนี่ย ถือว่า มะเมียวันศุกร์เนี่ย คิดทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปหมด นะสะดวกสบายมีคนช่วยเหลือมีดวงอุปถัมภ์อย่างที่บอกนะ นะคะ มีการเปลี่ยนแปลง แต่ก่อนที่จะถึงสี่สิบเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังสุขภาพไว้บ้างนะคะ นะแต่ก็ไม่มากนัก ในช่วงนี้คุณอาจจะมีลาภลอยเขาเรียกว่าโชคแบบฟุกๆเข้ามา ในช่วงก่อนสี่สิบเนี่ยหรือบวกลบ นะคะช่วงเงินช่วงนี้การเงินดีมากเงินสะพัด นะ กิจการเจริญรุ่งเรืองยิ่งสี่สิบขึ้นไปเนี่ยโห เงินทองไหลมาเทมาจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จสมหวัง สุขภาพก็จะดีขึ้นมีความสุขสบาย อ่าโชคลาภแวะเวียนเข้ามาบ่อยๆทำอะไรก็ได้เงินได้ทองคิดการอะไรก็ประสบความสำเร็จเนี่ยมันเป็นช่วงสี่สิบขึ้นเนี่ย นะคะ มีดวงอุปถัมภ์แต่บางท่านอาจจะมี บางท่านก็ถึงแม้จะลุ่มๆดอนๆก็ขึ้นอยู่กับกรรมเก่า นะแต่ก็ถือว่ามีโอกาสได้นะ มีความก้าวหน้ามากขึ้น นะเป็นระยะระยะไปเรื่อยๆ ตอนที่ลำบากไม่เห็นเพื่อนแต่ตอนนี้แหละเพื่อนจะมาหาคุณเยอะในช่วงนี้แหละที่คุณเจริญรุ่งเรืองนี่แหละบอกได้เลย เพื่อนไม่รู้มาจากไหน นะ คุณจะมีความเจริญรุ่งเรืองจนถึงห้าสิบนนไปเรื่อยๆดีขึ้น แต่ก็มีปัญหาสุขภาพบ้าง นะคะ ประสบความสำเร็จหลายๆด้านนะตั้งแต่อย่างที่บอกมาอายุช่วงอายุขึ้นมานะ นะคะ มีความสุข มีความสุขความสำเร็จบริวารลูกหลาน นะ แต่ว่ามันก็มีบ้างเกณฑ์ดวงชะตาที่เจ็บป่วยในลักษณะของอ่า อ่าช่วงล่างหรือเกี่ยวกับ อ่า โรคเกี่ยวกับ ช่วงล่างอะนะ นะคะ เอ่อแล้วก็ โรคเกี่ยวกับหัวใจเนี่ยช่วงบนจะเกี่ยวกับหัวใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หรือการบาดเจ็บ เนี่ย นะคะต้องดูแลตัวเองต้องอย่าประมาทกับชีวิตนะคะ นะคะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดีนะคะหลังจากที่สามสิบอัพขึ้นไปเนี่ยนะ ยกเว้นช่วงเบญจเพสนะอาจจะมีบ้าง นะแล้วก็สุขภาพอย่างที่บอกนะ เป็นเรื่องปกติของคนที่สูงวัย แต่ที่หนักๆที่ ก็อาจจะเป็นในลักษณะของอวัยวะช่วงล่าง นะคะแล้วก็ช่วงบนก็เกี่ยวกับโรคหัวใจนี่แหละ นะคะ ความเครียดเนี่ยนะคะส่วนเลขมงคลหรือเลขนำโชค ก็จะเป็นเลข หกเลขเก้าเลขสองเลขสี่ ส่วนโชคแบบฟุกๆนะที่กล่าวมาเนี่ย แล้วแต่บุญคนนะคะเพราะว่าชาววันศุกร์เนี่ยรู้สึกจะดีในเรื่องของ โชคลาภมาเรื่อยๆนะ เวลาอายุเยอะขึ้นนะนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่บุญแต่ละคนนะคะ ก็คงประมาณนี้นะคะสำหรับมะเมียวันศุกร์ นะคะ ถ้าใครอยากดูการทำนายแบบอื่นๆก็ถามมาได้นะคะทำให้แล้ว นะคะ ก็คงประมาณนี้ ชอบกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ติดตามกันต่อนะคะจะได้มีคลิปใหม่ๆดีๆมาฝากท่านอีกในคราวต่อไป โอเคค่ะสวัสดีค่ะ